ค่ะสำหรับการออกแบบสายอากาศวงแหวนนะคะ ออกแบบด้วยการคำนวณหาสายอากาศดังนี้เลยค่ะ
ค่ะและนี่คืออุปกรณ์การสร้างสายอากาศนะคะ หนึ่ง หัวแรง ที่ดูดตะกั่ว ฟัก ตะกั่วค่ะ ใบบรรทัด แผ่นใส อันนี้จะเป็นคลิปหนีบกระดาษหรือว่าทองแดงก็ได้นะคะ น็อตสำหรับการสร้างสายอากาศค่ะ สังกะสี ครีมปากจิ้งจกค่ะ แล้วก็ครีมตัดลวดนะคะและนี่คือวิธีการสร้างสายอากาศวงแหวนนะคะ เราจะตัดแผ่นสังกะสีอยู่ที่ความกว้าง ยี่สิบสี่ เซนนะคะ แล้วความยาวช่วงตรงความสูงตรงนี้นะคะ อยู่ที่ แปด เซนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาม้วนแผ่นสังกะสีให้เป็นรูปวงแหวนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำการบัดกรีเชื่อม ระหว่างตรงกลางตรงนี้นะคะ เราจะมาทำการบัดกรีสายอากาศของวงแหวนนะคะ เราจะ เริ่มมาเลยค่ะ การเอาตะกั่วมาจุ่มกับฟักก่อนนะคะ แล้วก็บัดกรีติด บัดกรีติดกับตัวน็อตนะคะ เราจะใช้เป็นคลิปหนีบกระดาษนะคะ หรือว่าจะใช้ทองแดงก็ได้ค่ะ ค่ะ และนี่คือสายอากาศที่เราทำแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการประกอบสายอากาศกับตัววงแหวนนะคะ โดยทำการเจาะรูรอบๆตรงนี้เพื่อใส่สายอากาศเข้าไปในตัววงแหวนค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการบัดกรีติดน็อตกับวงแหวนนะคะ เพื่อให้มันยึดติดไม่โคลงเคงนะคะ เราก็บัดกรีไปเลยค่ะ ค่ะ พอทำสำเร็จแล้วนะคะ วงแหวนเราก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ เราจะทำการเปิดโปรแกรม วี เอ็น เอ ขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการต่อเครื่องกับคอมนะคะ โดยการใส่สาย ยู เอส บี เข้าไปค่ะ แล้วเลือกที่ Device แล้วกดคอมห้าค่ะ หน้าจอเครื่องจะขึ้น ยู เอส บี แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นทำการกด Device อีกรอบค่ะ ค่ะ หลังจากกด Device แล้วนะคะ เราจะเลือก Switch Parameter นะคะ และทำการตั้งค่าตัวแรกอยู่ที่ หนึ่งร้อยค่ะ และบรรทัดที่สองนะคะ อยู่ที่ สี่พันหนึ่ง ค่ะ สี่พันหนึ่งร้อย และบรรทัดที่สามนะคะ ก็หนึ่งร้อยเหมือนกันค่ะ เราก็จะปรับให้ถึงค่าศูนย์นะคะ หลังจากนั้นกดโอเคค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาประกอบตัวหนอนเพื่อทำการช็อตหัว นะคะ ค่ะ นี่คือหัวช็อตนะคะ แล้วเราจะกดไปที่ช็อตนะคะ กดสิ
ได้เราจะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะ หลังจากนั้นเราจะทำการเปลี่ยนหัวนะคะ เป็นหัว open นะคะ ค่ะ แล้วเราจะมากดตรง open ค่ะ และหัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นหัวโหลดค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการกดทำการกด apply นะคะ
ค่ะ ถ้าค่าขึ้นตรงแบบนี้แสดงว่าใช้งานได้ค่ะ
ค่ะ เราจะมาทำการวัดสายอากาศวงแหวนนะคะ ค่ะ คลื่นความถี่อยู่ที่ลบสิบสามจุดเก้า ดี บี นะคะ Z in นะคะ อยู่ที่
ยี่สิบเก้าจุดแปดศูนย์ ค่ะ
และ วี เอส ดับเบิลยู อาร์ ค่ะ
อยู่ที่บวก J แปดจุดหนึ่งสี่ ค่ะ